โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับอย่างที่สัญญากันไว้เมื่อวานนะครับว่ารถคันนี้จะต้องยกล้างช่วงล่างนะครับอันนี้ก็เริ่มเรียบร้อยนะครับก่อนหน้านี้จะมีการฟอกเบาะอันนั้นอันนั้นเห็นบ่อยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่คนอยากดูเยอะมากๆเลยก็คือการยกล้างช่วงล่างของทางร้านเรานะฮะก่อนอื่นนะฮะก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับการถอดล้อของร้านเรานะครับโอเคคันนี้เดชะบุญดีเพราะว่าล้อทั้งสี่ล้อขนาดเท่ากันหมดนะครับแต่เราก็จะมาร์กสัญลักษณ์เอาไว้ให้ให้เห็นทั่วๆกันนะครับว่ามันคือตำแหน่งไหนนะฮะ นี่ครับเป็นปกติของทางร้านเราจะแปะตำแหน่งเอาไว้ให้ชัดเจนนะครับว่าล้ออันนี้เดิมอยู่ทางไหนดูความสกปรกของล้อนะครับอันนี้วานไม่ได้ทำเลยนะเพราะว่ารู้แล้วว่าเมื่อวานเราจะต้องมายกล้างช่วงล่างถอดล้อล้างนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอันนี้นอกจากที่เราจะถอดล้อทำความสะอาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเคลือบให้ด้วยนะครับเคลือบข้างในให้ด้วยนะรับรองคันนี้คุ้มแน่นอนกับนี่ครับโปรแกรมการยกล้างช่วงล่างเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนที่มันจะสะอาดนะครับจะบอกว่าอ้าวพ่นไปเรียบร้อยแล้วเหรอ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้คราบดินเต็มเลยนะอ่ะก็ยังเห็นอยู่นะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูนะว่ามันจะมีคราบความสกปรกอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูนะนี่นะครับนี่ มันจะมีความสกปรกอยู่นะแต่ว่าคันนี้ถือว่าไม่ค่อยเยอะมากไม่เยอะมากเพราะว่ามันไม่ใช่รถลุยนะครับแต่โซนนี้เป็นโซนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็นโซนที่มันเป็นแบบผ้านะครับเดี๋ยวตรงนี้เราเครื่องฉีดฉีดแล้วก็ทำความสะอาดโซนเพลานะครับ คันชักคันส่ง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่อันนี้และอ่าเขาเรียกกันโคลงนะครับ ทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะอาดเงาแวบแน่นอนนะครับ นี่นี่ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมี ตรงเพลามีการกระชากเพลาเลยนะฮะแล้วก็ลงเพลายังไม่สะอาดนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันแล้วเวลามันจะสะอาดมันจะสะอาดอย่างนี้นะครับนี่สังเกตนะทุกคนเห็นชัดเจนนะเราพาไปดูล้อหลังดู นะครับ นี่พาไปดูในส่วนของล้อก่อน ล้อหลังนะครับอืมปีกนก มาจากตัวกลางรถเลย นะครับแล้วก็โช้คนะครับแล้วก็ คล้ายๆไม่ได้ถุงลมนะอันนี้เป็นตัวกันกระแทกของตัวรถนะครับ มีสปริงหลัง ทุกอย่างนะครับตอนนี้คือยังค่อนข้างสกปรกอยู่นี่ผมล้วงมือเข้าไปแป๊บเดียวมือ มือเปื้อนเลย พาดวงล่างนะครับข้างล่างนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะฉีดน้ำยาเล็กน้อย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับนี่เริ่มทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราล้วงทำความสะอาดด้วยนะแล้วก็ตรงนี้อย่างที่ที่เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเสียงของการทำงานนะฮะนี่ครับเดี๋ยวข้างในตรงเนี้ย ทั้งหมดเลยนะเราจะ ล้าง ให้ได้เยอะที่สุดอันนี้เป็นภาพก่อนที่มันจะสะอาดนะครับหลายๆทีผมผมไม่ได้มุดให้ดูนะฮะเพราะว่าเวลาจะน้อยแต่วันนี้ถามว่าเวลาเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะหรอกเพราะดูแล้วเดี๋ยวเวลาทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ หมดเวลาไปเรื่อยๆการทำความสะอาดลกล้างช่วงล่างผมเนี่ยไม่ได้เป็นทางการทำงานที่ค่อนข้างไวนะบอกเลยว่าช้าบอกเลยว่าช้า เพราะว่าเราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าช่วงล่างจะสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ ที่สำคัญนะครับปกตินะถ้ารถไม่สกปรกมากเราจะไม่ใช้เครื่องแรงดัน อันนี้แรงดันสูงแต่เราปรับให้แรงดันไม่เยอะนะเดี๋ยวตกใจว่าเอานี่ฉีดแล้วมันจะกระจุยกระจายไหมไม่นะครับ ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเครื่องมือใหม่เข้ามาอีกนะฮะซึ่งช่วยทำให้งานเราง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ safety มากขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เครื่องนั้นยังไม่มานะครับใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ นี่มาดูอีกล้อหนึ่ง อันนี้เราก็เช็ดไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะมาฉีดน้ำล้างด้วยนะครับสังเกตนะที่ดำๆอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะสะอาดหมดเลยนะเห็นปะ นี่มันยังไม่ตกยังไม่สะอาด โอเคตอนนี้พาไปดูในช่วงขั้นตอนของการทำความสะอาดล้อ ง่ายไปเลยนะดูแล้วง่ายไปเลยนี่อันนี้ล้อที่เมื่อกี้ทำอยู่เมื่อสักครู่นี้นะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำเองนะอืมนี่สังเกตนะครับ โอ้ อันนี้เรียวนะครับไม่มี stand-in นะฮะน้ำกระจายจริงนะฮะเดี๋ยวพาดูข้างล่างครับ แป๊บเดียวเนี่ย ยังไม่ทันไหลๆครับเนี่ยดำปีอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ และสักพักหนึ่งตรงนี้น้ำพื้นนองพื้นจะนองไปด้วยน้ำเลยนะครับ ทีมงานคุณภาพจริงๆนะฮะ อ่ะ จะพาไปดูการทำความสะอาดล้อเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมีน้ำยาทำความสะอาดวงในนะครับทำให้ล้อเนี่ยสะอาดขึ้นสะอาดที่สุดอะจนกว่าจะสะอาดได้แล้วเราก็จะพาล้อไปเคลือบแก้วด้วยนะเพราะว่าได้ถอดมาอย่างนี้แล้วสบาย พาไปดูงานของร้านโซนแล้วเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะ ดูแล้วเหมือนจะว่างนะครับแล้วก็จะทำอย่างเงี้ยทั้งวันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอทำงานต่อก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมการยกล้างช่วงล่างนะครับต่อเนื่องมาจากการเคลือบแก้วแบบเมกาเซรามิกโปรนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูกันว่าความสะอาดสวยงามจะเป็นเพียงใดวันนี้นะครับมิกกี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ อืมแม่มีไก่ขันอีกแล้วนะฮะ เป็นมัสคอตของทางร้านไปแล้วนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ